PRD ของ Hashi คอนเซปต์คืออะไรฮะ ปรับเพิ่มเติม คำว่าปรับ ปรับลำไส้ของคุณให้เป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวดีซะก่อน โดยการที่คุณต้องกินกรดผลไม้อ่อนๆ เพิ่มคืออะไร เพิ่มก็คือจุลินทรีย์ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านตัวที่ผมว่าเนี่ยแหละครับ พอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ได้แล้วไง เพราะในเนี้ยเขามีกรดผลไม้อ่อนๆ ที่มันอยู่ในซองนี้ อ่ะผมให้ดูก่อนเลย จะได้อธิบายให้ถูก อยู่ในนี้ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ต้องเติมอาหารให้กับจุลินทรีย์ตัวดีที่เข้าไปในลำไส้ของคุณ อยู่ที่ไหนฮะอาหาร ก็อยู่ในนี้ เพราะเขา รวมทั้งหมดอยู่นี้ทั้งหมดเลย ก็คือปรับเพิ่มเติมอยู่ในนี้นะฮะ ในหนึ่งซองเท่านั้นนะครับ นี่ก็คืออย่างเงี้ยเป็นซองอย่างเงี้ยฮะ ในนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ จะมีนะฮะเป็นพรีไบโอติกนะฮะ ห้าพัน มิลลิกรัม พรีไบโอติกคืออะไรก็คืออาหารของเจ้าจุลินทรีย์เนี่ยแหละครับที่เขาอยู่ในนี้ เขาให้มาไปเลย ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองนะครับ อันเนี้ยจุลินทรีย์มันชอบ มันก็จะกิน มันก็จะแข็งแรง แล้วก็สามารถไปเหมือนกับดูแลลำไส้เราได้นะครับ ทำให้เรานั้นถ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ถ่ายไม่ออก ถ่ายไม่สุดนะฮะ หรือว่าลำไส้แปรปรวนเนี่ย กินได้นะครับ จบกระบวนการ สิ่งที่ผมบอก ผมไม่ได้บอกว่าคุณทานวันนี้ คุณถ่ายทันทีหรือคุณอึทันที แต่ผมมั่นใจ สิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ ขี้ของคุณจะเป็นลำและสวยงามมาก มันบ่งบอกถึงสุขภาพของคุณนะ กินให้เป็นประจำ กินทุกวันนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณกิน PRD ของ Hashi นะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ ผมยืนยันนะไม่ได้บอกว่าคุณทานวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะถ่ายทันที ต้องให้เวลากับมัน มันเป็นการปรับลำไส้ด้วยวิธีธรรมชาติ มันเป็นโปรไบโอติก มันเป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ของคุณนะฮะ เพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ